สวัสดีจ้าทุกคนกำลังออกจากบ้านนะจ๊ะพาน้องๆไปเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปวัดกันนะคะ
นี้สาวบ้านนาพาไปวัดนะคะเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
ค่ะ
วัดไหนอ่ะ
เราไปวัดสามพรานค่ะ วัดที่มีมังกรตัวใหญ่ๆนะคะไป
ค่ะ พาน้องๆไปเที่ยวนะคะทุกคนอยู่ทางบ้านญาติพี่น้องหรือว่าใครนะคะวันนี้ เอาบุญมาฝากทุกคนเลยนะจ๊ะ ไปเลยจ้าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคนว่า ใกล้จะถึงแล้วเราจะไลฟ์ใหม่อีกทีนะคะทุกคน มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นนะคะโสดสนิท ทั้งวันเลยจ้า
อ่ะเจ้าถ่ายไหม
กำลังเดินทางอยู่นะคะทุกคน
บนบนถ่ายเลย ได้
วันนี้สาธุเอาบุญด้วยกันนะจ๊ะ
เออคือผู้ใดเห็นเป็นคนติดต่อกัน
มาถึงวัดแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ส่งส่งตำแหน่งไปให้ลูกศิษย์เนี่ย ส่งตำแหน่งเนี่ย
มาถึงวัดแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวได้เข้ามา
ปลา วัดบางกรนะคะทุกคน มาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะอู้ต้นตะเคียนต้นใหญ่มากนะคะทุกคน ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะดูมังกรอยู่สูงมากอันนี้เพิ่งจะเริ่ม ลงจากรถแล้วเข้ามา
บนะเฮ้ยหมูก็ดูเป็นผู้หญิงนี่เนาะ คอยบอกว่าจะดูมองใดจะเป็นผู้หญิง มองใดเอาไหม มองใดจะเป็นผู้หญิง แม่นว่าพามาถือ
บริเวณวัดนะคะทุกคน
ใส่แว่น
วัดนี้เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะ
เอาในจังสา
ปลาก็เยอะมากเลย
นี่อย่างนั้นสิดูดิ
เข้ามาปากวัดเลยนะคะ เออทุกคนเข้ามาแล้วนะคะโอ้สวยมากเลย คนก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ นะคะทุกคน มือกล้องไปไหนแล้ว
เดี๋ยวจะนิมนต์พระนะคะ
ค่ะ ถึงว่า ทุกคนตื่นเต้นมากเลย กำลังรอถวายสังฆทานอยู่นะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห สวยงามมาก
ถึงแล้วค่ะ ถึงวัดแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็ จะขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน เดี๋ยวสาวนาจะ ถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน
ย่างไปเข้าห้องน้ำ
ไปลงแล้วพี่น้อง เมีย
สาวนาลงในถ้ำนะครับตอนนี้ ลงลงในตัวมังกรนะครับ
ตอนนี้กำลังลง กำลัง ค่ะ
ตอนลงมันสบายเนาะ ตอนลงมันไม่หนักมันตอนขึ้นเนี่ยมันแค่ตายเหยียดๆมันก็สบายสบายนะครับเนี่ย นี่ครับทีมงานสาวบ้านนานะครับหมูอ้วนกับไอ้น้องไอ้อะไรนะลิลลี่กับ นี่อีกอย่าง
ลิลลี่กับตุ๊กกี้
เออลิลลี่กับตุ๊กกี้กำลังลงนะคะทุกคน
ข้างในก็มีแอร์ด้วยนะครับแอร์ธรรมชาติแบบพัดลมนะ
โอ้โหสวยสวยสวย คนมาในนี้ทั้งสวยทั้งมีความสุขนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราลงไปเราต้องไปไหว้เล็บอีกนะเนี่ยไหว้เล็บมังกรตรงข้างล่างเสร็จเราถึงจะจบ
ได้บุญได้บุญ
เอาเอาผ้าสีมาผูกเล็บอ่ะผูกเล็บมังกรข้างล่างนะเดี๋ยว
อิ่มบุญกันมากนะคะกำลังลงนะคะ
แล้วค่ะ
เล็บไงอ่ะฮะ
ทุกคน
ทำเสร็จแล้ว
ผูกตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ
ใช่
สายผูกตอนลงมาโอ้ย
ปลาไว้ผูกแต่ต้องขึ้นไป
เอาเมสซี่นั่นบอกให้ผูกตอนลงมา
แล้วแต่ เขาทำกันหมดแล้ว
โอ้โหพี่น้องเอ้ย อิ่มบุญมากได้บุญคนละ มีคนขึ้นคนลงตลอดนะคะทุกคน อย่าปล่อยโอกาสนี้ให้ ลอยนวลนะคะรีบมานะคะทุกคนจะได้อิ่มบุญกัน โอ้โหหัวเข่าหัวเข่าอย่าเดินระไวมาก หัวเข่าเรามันไม่ได้ดีเหมือนหัวเข่าเขานะคะทุกคนหัวเข่าเรามันแก่แล้วเห็นไหมคะมีคนขึ้นคนลง คนก็เยอะอยู่นะคะแต่ว่ามันสูง มันสูงมากเลย
เห็นไหมครับมีพัดลมตลอดเส้นทางเลย เย็นสบายหายห่วง
แต่ แต่เขามีเคล็ดลับนะคะทุกคน
ทีแรกเราคิดว่าหยิบเข้ามาในตัวมังกรจะหายใจออกเพราะว่า
ทีแรกเขามีเคล็ดลับนะคะเขาให้ขอพรแค่อย่างเดียว ถ้าเรามีโชคมีลาภถ้าเราขอมันก็จะได้ นะคะ ถ้าเราศรัทธาด้วยใจนะคะทุกคน แต่สาวนาไม่ได้มาขออะไรนะคะขอเรื่องสุขภาพ ค่ะ สุขภาพไม่ค่อยดี นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ค่อยๆลงมาเรื่อยๆค่ะทุกคน เขาจะมีพัดลมให้ทุกจุดทุกจุดเลยนะคะ
ตอนนี้เราลงมาถึงชั้นเจ็ดแล้วนะ
เออ
จากจากชั้นสิบห้านะจากชั้นสิบห้าเราลงมาถึงชั้นเจ็ดแล้ว
แป๊บเดียวนะคะ สาวนาชอบปวดหัวเข่า ปวดแล้วตอนนี้ แปลว่ามันสูงมากเลยนะคะ มันมัน แบบมันเดินตอนขึ้นตอนลงเนี่ย ชอบปวดหัวเข่านะ ปกติก็ปวดอยู่แล้ว แต่ว่าบุญเรามันมาถึงจุดนี้แล้วนะคะทุกคน เราก็เลย ขึ้นไปให้สุดเลย
ใครที่ชอบผจญภัยก็ได้การเลยอ่ะแบบ
มันออกกำลังกายไปในตัวเลยนะจ๊ะ
มีมีมีผจญ ผจญภัยนิดๆ